เละสบายเถอะนะเพื่อนนะสบายเถอะนะเพื่อนนะด้วยท่าอย่างนี้อย่างนี้ด้วยข้าอย่างนี้ขอทรงสบายดีขอทรงสบายดีอย่างนี้อย่างนี้สบายใจจัง รวมๆนะเดี๋ยวๆตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อนเพราะว่าน้องเองนะเลยนะสบายเถอะนะเพื่อนนะหายใจด้วยนะด้วยท่าอย่างนี้อย่างนี้ขอจงสบายดี le se carikan